แกะเลยฮะเม็ดอาร์คนี่สวย เรียงเม็ด ทุกจุดนะครับ เบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าเบาะนี่แน่นๆเลยนะครับอ่าแน่นๆเบาะสวิฟเห็นไหมลูกมงลูกหมากกันชงกันชักอะไรฮะลูกหมากกันโคลงต่างๆนี่ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะ ครับท่านผู้ชมนะครับกลับมาพบกับผมนะครับอาร์ต BIGCAR หรือว่าอาร์ตปัทโลศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปดครับ วันนี้นะครับจะแปลกหูแปลกตาที่ผมนำรถ ECOCAR นะครับมานำเสนอครับเป็น Suzuki Swift นะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอามาขายในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่ะเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะไฟใหญ่หน้าของเขานะครับจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ แล้วก็นะครับจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วก็มาด้วยพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะชุดแต่งรอบคันเลยตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหมติดสติกเกอร์คล้ายๆมินิคูเปอร์มาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเหลืองดำนะครับท่านผู้ชมนะเหลืองดำตัวนี้ลงเล่มเรียบร้อยแล้วฮะ กระจังหน้านะครับนะฮะตัวนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับกระจังหน้านี่จะออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวมากดูหรูขึ้นกว่าโฉมเก่านะครับเห็นไหม เป็นแบบว่าคล้ายๆรังผึ้งแล้วก็มีคิ้วโครเมียม คาดในกระจังหน้ามาให้นะครับตรงนี้อ่ะมาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กอัลลอยที่ติดมากับรถนะครับท่านผู้ชมนะ จะมาด้วยขนาดยางนะครับหนึ่งแปดห้านะครับห้าห้า อาร์ สิบหกครับอันนี้จะเป็นยางขอบสิบหกนะครับยางขอบสิบหกเลยตรงนี้อ่ะ มาดูด้านข้างกันนะฮะ มันก็จะมีพวกคิ้วซุ้มล้อแล้วมีชุดแต่งมาให้รอบคันนะครับเห็นไหม มือเปิดก็เป็นมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับ เปิดแผงประตูดูนะครับท่านผู้ชมนะรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดแผงประตูก็จะ สภาพนี้เลยสวยงามไม่มีรอยขีดข่วนนะครับท่านผู้ชมนี่ ไม่มีรอยขีดข่วนซอกต่างๆนี่ผมบอกเลยมันเป็นซอกเดิมๆนะครับไม่มีการขันน็อตนะครับตรงนี้ ทริคในการดูรถของผมก็ผมก็จะแกะกระดูกงูแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมดูเม็ดอาร์คนะครับให้ดูเม็ดอาร์คไปเลยว่ามันเป็นรถเดิมๆนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะซอกต่างๆนี่ก็เป็นซอกเดิมๆนะครับนี่นะ เมื่อเปิดของเขาก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่อยู่ตรงนี้จะอยู่ตรง ด้านบนนะครับ แผงประตูด้านหลังก็กิ๊บไม่มีรอยนะครับนะ ไม่มีรอยเลย นี่มา กระดูกงูมาดูกันไปเลยครับผม สวย นะ นี่ผมมาทำ guideline เพราะอะไรเห็นมันเป็นรถปีใหม่นะครับรถปีใหม่ๆน้องๆป้ายแดงนะฮะน้องๆป้ายแดงไม่น้อยเลยเอามาทำคลิปนะครับเพื่อ ท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถ ECOCAR ไว้ใช้งานสักคันนะผมแนะนำเป็นคันนี้เลยด้านท้ายมาดูกันด้านท้ายก็ดูเรียบหรูนะครับเรียบหรูมีอะไรบ้าง ไฟเบรกดวงที่สามนะครับไฟเบรกดวงที่สาม การปัดน้ำฝนหลังนะครับแล้วก็ ไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชม แอล อี ดี ชิ้นเดียวติดกับตัวถังโลโก้ต่างๆนะครับมีครบ Suzuki โลโก้ Suzuki Swift นะครับตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ด้านล่างก็จะมีสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตกันชนหลังมีมาให้แล้วก็มีปลายท่อหลอกมาให้เห็นไหมปลายท่อคู่มาให้นะครับตรงนี้อ่ะ มาดูด้านท้ายกันเลยครับท้ายเดิมดูกันตรงที่หัวน็อตนะครับดูกันที่หัวน็อตเลยฮะ หัวน็อตแล้วก็ mark ต่างๆครับของฝาท้ายนี่ผมบอกเลยว่าเป็นฝาท้ายเดิมรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะแผงฝาปิดท้ายนี่ก็กริบเลยนะครับกริบเลยกริบเลยนะครับตรงนี้อ่า สวยๆตรงนี้ก็เป็นที่เอา ฝาท้ายปิดฝาท้ายนะครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าอ่า park sensor ไม่มีนะครับ park sensor ไม่มี มาให้ ครับผม มาดูด้านนี้ครับ เหมือนกัน เปิดดูเลยครับเนี่ยเปิดดูก็ สวยกริบนะสวยกริบไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเห็นไหม สวยมากรถปีใหม่ๆที่ผมมาทำคลิปเนี่ย เอามาทำเป็น guideline ให้ท่านผู้ชมรับชมกัน ให้รู้ว่าที่ BIGCAR มีรถรุ่นนี้ อยู่นะครับมีรถรุ่นนี้ขายนะครับตรงนี้อ่ะ เผื่อใครที่เปิดคลิปมาเปิดคลิปเปิดวิดีโอเปิด YouTube ผมมาดู มาเห็นอ่ะเฮ้ยที่ BIGCAR มีรถ SUZUKI SWIFT แบบนี้อยู่นะครับอ่าก็เลยให้เข้ามาเลือกดูกันได้นะครับนะ สวยงาม สวยงามเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุด แกะเลยฮะเม็ดอาร์คนี่สวย เรียงเม็ด ทุกจุดนะครับนะ ดูรอบคันแล้วนะครับดูรอบคันแล้วดูด้านท้ายแล้วดูเม็ดอาร์คสี่ประตูแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ย ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วเนี่ยห้องเครื่องมันจะสวยขนาดไหนไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดฝาโปรงหน้าท่านผู้ชมดูเลยนี่ครับผมบอกเลยว่า รถเดิมเขาดูกันอย่างไรนะฮะมาดูกันเลยครับมาดูกัน นี่ฮะรถเดิมนะครับของก็ดูที่หัวน็อตอันดับแรกนะครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีการขยับนะครับไม่มีการขยับเลยแล้วก็มาน็อตแก้มต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีขยับ คานหน้านี่ก็คานเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายว่ารถคันนี้มันสวยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับเดิมๆทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมเดิมๆทุกจุดเลยแล้วก็นี่ครับ ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมอ่าเลขคัสซีเขาอยู่ตรง คานหน้าเลยนะครับ คัสซีด้านหน้าเลยนี่นี่ฮะ ท่านผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้เป็น standard ของที่มากับรถนะเขาทำไว้อย่างงี้ เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยเป็นรถเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมเบ้าชงเบ้าโช้คนี่เป็นเบ้าโช้คเดิมนะครับท่านผู้ชม อ่ะฮะเป็นไงล่ะผมพาดูในห้องเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในห้องโดยสารนะครับ ว่าเข้าไปแล้วนะครับ ความรู้สึกจะเป็นอย่างไรเข้าไปแล้วมันจะมี option อะไรบ้างไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะผมเปิดประตูนะครับ เข้ามาเห็นภายในห้องโดยสารของอ่า Suzuki Swift คันนี้นะบอกเลยว่า ภายในของเขานะเป็น two-tone อ่าสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับ เบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงต่างๆนะครับ ผมบอกเลยว่าเบาะนี่แน่น ๆ เลยนะครับอ่าแน่นๆเบาะ Swift เห็นไหมแน่น ๆ เลยตรงนี้ ผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วนะครับ ความรู้สึกนะว่า option หรือว่า feel ต่างๆนะครับผมบอกเลยว่ารถเล็กอ่ะแต่ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้สึกอึดอัดอ่ะนี่ เดี๋ยวสตาร์ทรถนะฮะตัวนี้มันเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้กุญแจ keyless นะครับ กุญแจมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะกุญแจมีดอกเดียว นี่อ่ะผมเปิดประตูแล้วอ่ะ ปิดประตูผมสตาร์ทรถแล้วนะตรงนี้อ่ะ เราเริ่มต้นนะจากพวงมาลัยเลย พวงมาลัยนี่นะ ออกแบบมาได้สปอร์ตมากเลยผมเป็นพวงมาลัยหยักนะท่านผู้ชมนะ ตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้าง ก็จะมี multifunction นะครับ multifunction ตรงนี้ก็เป็น Adaptive Cruise Control นะครับนะรถ ECOCAR มี Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วตรงนี้ก็รับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราปล่อย บลูทูธนะครับ โห กล้องมองหลังนี่ชัดแจ๋วเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ชัดแจ๋วเลยนี่แล้วก็มาดูหน้าจอแสดงผลนะครับ รถคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถ สองสาม ปีนะครับ ใช้งานมาแค่ ห้าหมื่นสามพันสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ ตรงนี้อ่ะฮะประวัติอยู่ในศูนย์แน่นอนนะครับคันนี้รถใหม่ๆอย่างนี้นะครับ เอาง่ายว่าใครออกรถกับผมนะครับก็ยังรับประกันหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีก หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่นโลนะครับท่านผู้ชมนะ จากพวงมาลัยเสร็จก็มาดูพวกเครื่องเล่นต่างๆนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ หน้าจอ touch screen เลยตรงนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะฮะ Android Auto ได้นะครับ อ่า Apple CarPlay ได้นะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าครบครันแน่นอนนะครับ ครบครัน ระบบแอร์ก็เป็น Air Auto นะครับ Air Auto เลย แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องพวกช่องเสียบ Power Outlet มาอีกสองช่องเห็นไหม ช่องเสียบ Power Outlet มาสองช่องเลย โอ้โห สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีช่องวางแก้วนะครับ ช่องวางแก้ว มีมาให้ระบบ safety ก็ที่เห็นเห็นอยู่ก็มี เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะครับ แล้วก็ เบรกมือเป็นเบรกมือ manual อยู่นะครับ เห็นไหมเบรกมือ manual อยู่ตรงนี้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่า ออโต้ปึ๊บ อ่า ชมนะตรงนี้นะ แล้วนะครับนี่ตรงหัวเข่าข้างขวาผมนี่มีอะไรบ้างอ่า หัวเข่าด้านขวาผมก็จะมี idle stop นะครับ idle stop แล้วก็โหมดการเลื่อนไหลนะครับ ตรงนี้มีมาให้ด้วยนะ ครบคันเลยนะครับ ครบคันเลยนะ มาดูนี่ครับอ่าเอกสารของรถคันนี้ก็อ่า ที่มาที่ไปนะครับอ่าฮะรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยครับ ตรงนี้อ่าฮะ เห็นไหมนี่แล้วก็นี่ก็จะเป็นเลขอ่าเลขซีนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ดี นะครับ แซด ซี หก สาม เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับ อันนี้คือเลขคัสซีหรือว่าเลขตัวถังนะครับ เลขเครื่องจะเป็น เค หนึ่ง สอง เอ็ม เอส หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด แปด ห้า สาม นะครับ ตรงนี้ฮะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แล้วก็มาดูตรงนี้ครับอ่า ผ้าหลังคานี่ก็สวยนะครับ ไม่เป็นขุยนะครับ ไม่เป็นขุยม่านบังแดดมีกระจกซ้ายขวามีมาให้ตรงนี้อ่ะ กระจกนี่ครับ กระจกมองหลังสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ ปรับขึ้นปรับลงนี้ได้นะครับนะฮะ ห้องโดยสารแถวที่หนึ่งโอเคแล้วนะฮะแล้วเข้าไปดูห้องโดยสารแถวที่สองกันดีกว่านะครับ ว่าเข้าไปนั่งแล้วมันจะรู้สึกอย่างไรนะเพราะมันเป็นรถ ECOCAR รถเก๋งขนาดเล็กดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามาแล้วเฮ้ยผิดคาดนะครับ กับที่ผมวาดแผนไว้วางแผนไว้นะครับนะบอกเลยว่ามันเป็นรถเล็กนะครับไอเราก็คิดว่าเข้ามาแล้วมันจะรู้สึกว่าอึดอัดนะครับ แต่มันต่างกับความคิดผมเลย ผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วนะครับ ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบหนักแปดสิบห้านะครับ headroom ผมนี่เหลือเลย เหลือมากเลยนะครับ legroom ผมเหลือนะครับ ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเล็กๆ ECOCAR ประหยัดน้ำมันนะ ผมแนะนำเป็น SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำเหลืองคันนี้เลยนะครับ อ่า เป็นไงล่ะ ดูรอบคันแล้วดูภายในแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ เอารถขึ้นห้อยนะครับ ดูช่วงล่างก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive ไปดูช่วงล่างกันเลยไปครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างของรถ SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับผมบอกเลยนะอ่าฮะด้านหลังก็จะมีโช้คมีสปริงนะครับท่านผู้ชมนะ มีโช้คมีสปริง มันไม่ใช่ drum นะครับ มันเป็นดิสเบรกนะครับ อ่านี่เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับ อันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าคานแข็งนะครับ อันนี้เป็นคานแข็ง มันจะมีคานแข็งและคานอิสระนะครับ คานอิสระมันจะเป็นปีกนกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นคานแข็งนะครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่าสปริงต่างๆ โช้คต่างๆ นี่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอน ถ้าเกิดผมลูบถ้าเกิดมันรั่ว น้ำมันจะติดมือผมมานะ ช่วงล่างสวยนะครับท่านผู้ชมช่วงล่างดีอ่ะมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันนะช่วงล่างด้านหน้านี่เห็นไหมก็จะมีอันนี้คือลูกหมากปลายแหลกนะครับหรือว่าลูกหมากคันชักนั่นเองนะครับ ตรงนี้อ่ะแล้วก็นี่ลูกหมากกันโคลงก็มีครับลูกหมากกันโคลงอยู่ตรงนี้นะลูกหมากกันโคลงแล้วก็นี่ก็เป็นยางหุ้มเพลาขับนะครับยางหุ้มเพลาขับโช้คต่างๆนี่ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเอาง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมนะบูชปีกนกต่างๆนี่ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ขาดแน่นอนไม่ขาดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูด้านซ้ายครับเหมือนกันครับเหมือนกันอะไหล่ตัวเดียวกันเลยเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดลูกค้าจะเปลี่ยนอะไหล่นะต่างๆนะผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นคู่นะครับท่านผู้ชมนะให้เปลี่ยนเป็นคู่เวลามันเสียหรือว่ามันเสื่อมสภาพมันจะได้เสื่อมสภาพพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมนะ ลูกมงลูกหมากกันชงกันชักอะไรฮะลูกหมากกันโคลงต่างๆนี่ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างคร่าวๆแล้วนะครับคร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป test drive ดีกว่าครับไปลองขับดูนะครับว่าเฮ้ยช่วงล่างมันจะดีเหมือนที่ผมพูดไหมไปทดลองขับรถกันไปครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันเลยนะครับว่าช่วงล่างอ่ะของรถคันนี้มันจะดีเหมือนที่ผม พูดไหมไป นี่ครับ ผมลองโดดคอสะพานกันดีกว่ารถเล็กๆจะโดดคอสะพานแล้วจะเป็นยังไง จะร่อนไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยครับผมบอกเลยว่าอัตราเร่งรอบ เครื่องนี้มาปกติเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะเกียร์เปลี่ยนปกติเพราะว่าเป็นรถ ECOCAR นะครับท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่าเป็นรถเล็กๆนะครับนะครับ ประหยัดน้ำมันเหมาะกับ ทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองนะครับผมบอกเลย ช่วงลงช่วงล่างดีครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างดี อ่า นี่ โดดคอสะพานเลยเนี่ยเห็นไหม บอกเลยว่าโดดคอสะพานนะครับนี่ผมปล่อยมือนะครับ บอกเลยว่า โดดคอสะพานแล้วปุ๊บไม่มีการดึงซ้ายดึงขวานะครับแล้วก็ขับในทางปกตินะครับผมบอกเลยว่าก็ไม่มีเสียงดังกุกกักกุกกักนะครับท่านผู้ชมนะอ่า บอกเลยว่ารถคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะพร้อมใช้งาน อ่ะเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะครับมาขายเท่าไหร่ เราไปฟังราคากันเลยไป ครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับอ่ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันพร้อมใช้งานนะครับมันพร้อมใช้งานเราฟังราคากันอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ผมเอา Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าผมมาขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่สนใจออกรถคันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับติดต่อ Art Big Car ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม